วันสงกรานต์นั้นถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ และเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงามฝังลึกอยู่ในชีวิตของคนไทย ซึ่งวันสงกรานต์นั้นตรงกับวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี โดยทั่วไปแล้วกิจกรรมในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นั้นคนไทยนิยมเล่นน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระวันสงกรานต์ใครที่อยู่ห่างไกลบ้านเกิดก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อฉลองวันปีใหม่ไทยรวมถึงกล่าวคำอวยพรสุขสันต์วันสงกรานต์และสวัสดีวันสงกรานต์ให้แก่กันสามารถสรุปประเพณีสำคัญๆที่นิยมทำกันในช่วงสงกรานต์ดังนี้ การทำบุญตักบาตรถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองและอุทิศส่วนกุศลนั้นแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วการทำบุญแบบนี้มักจะเตรียมไว้ล่วงหน้า ในสมัยโบราณเมื่อถึงวันสงกรานต์ประชาชนจะพากันตื่นแต่เช้ามืดเตรียมหุงข้าวต้มแกงเพื่อนำไปทำบุญที่วัด โดยนำอาหารไปตักบาตรถวายพระภิกษุที่ศาลาวัด ซึ่งจัดเป็นที่รวมสำหรับทำบุญ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เป็นการอวยพรปีใหม่ให้แก่กันและกันหากทำกันเองในบ้านลูกหลานจะเชิญพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่มานั่งในที่ที่จัดไว้และนำน้ำอบน้ำหอมผสมน้ำมารดให้ท่านในระหว่างที่รดน้ำท่านก็ให้พรแก่ลูกหลานเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัวการรดน้ำส่วนใหญ่จะรดที่มือขอศีลขอพรเป็นการแสดงความเคารพผู้มีอาวุโสและผู้มีพระคุณตามธรรมเนียมอันดีของไทยซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามที่ควรช่วยกันส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ การสรงน้ำพระ ตามความเชื่อโบราณการสรงน้ำพระเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเคารพและสักการะต่อพระพุทธศาสนาครบทั้งสามประการได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่เป็นมงคลในวันปีใหม่ด้วยจะทำให้เกิดความสุขความร่มเย็นในวันปีใหม่ขณะเดียวกันยังมีความเชื่อว่าการสรงน้ำพระพุทธรูปเป็นการทำความสะอาดพระที่ตลอดทั้งปีเรากราบไหว้ขณะที่การสรงน้ำพระสงฆ์เป็นการช่วยให้ท่านเย็นสบายในช่วงฤดูร้อนที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของปีด้วยบังสกุลอัฐิเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมักจะทำในวันใดวันหนึ่งของช่วงเทศกาลวันสงกรานต์หรือทำวันเดียวกับวันที่สรงน้ำพระโดยหากเก็บรักษาอัฐิไว้ในบ้านก็จะนิมนต์พระมาบังสกุลที่บ้านหรือใช้วิธีนำอัฐไปรวมกันที่วัดและให้พระทำพิธีการก่อกองทราย เป็นการนำทรายมาก่อเป็นรูปร่างคล้ายเจดีย์และประดับด้วยดอกไม้ต่างๆตามคติโบราณได้อธิบายไว้ว่าเมื่อคนเดินเข้าวัดและเดินออกไปจะมีเศษดินทรายติดฝ่าเท้าออกไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในพื้นที่วัดถือเป็นสมบัติของพระศาสนาในทุกๆปี จึงมีการจัดกิจกรรมประเพณีก่อเจดีย์ทรายในช่วงสงกรานต์ การขนทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภให้มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาดุจทรายที่ขนเข้าวัดแต่ก็มีบางที่เชื่อว่าตลอดปีการนำทรายที่ติดเท้าออกวัดเป็นบาปเมื่อหลังจากการก่อเจดีย์ทรายเสร็จแล้วผู้ที่เข้าร่วมงานจะช่วยกันขนทรายไปยังบริเวณวัดเตรียมสำหรับใช้บูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งปลูกสร้างภายในบริเวณวัดถือเป็นการสะสมบุญกุศลอีกรูปแบบหนึ่ง การปล่อยนกปล่อยปลาเป็นการทำบุญเพื่อแสดงความกรุณาต่อสัตว์ที่นิยมทำในวันสงกรานต์ซึ่งมีประวัติเล็กน้อยคือก่อนหน้าวันสงกรานต์เป็นหน้าแล้งอากาศร้อนจัดน้ำแห้งขอดขาดตอนเป็นห้วงคงเหลือแต่ที่มีแอ่งและหนองน้ำปลาก็ตกคลักอีกไม่ช้าพอน้ำแห้งหมดปลาเหล่านั้นก็จะต้องตายชาวบ้านจึงพากันไปจับปลาที่ตกคลักถ้าเป็นลูกปลาก็จะกินไม่ได้เนื้อได้หนังอะไรก็เลี้ยงไว้ในตุ่มเอาบุญแล้วนำไปปล่อยในวันสงกรานต์จึงเกิดเป็นประเพณีปล่อยปลา